ที่สุดครับพี่น้องครับ เล่นเอาสุดทึ่งกันเลยครับ ณ บุญผะเหวดครับพี่น้องครับ กับงานบุญผะเหวดข้างหอโหวดนะครับ บึงพลาญชัยทางจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ กับค่ำคืนที่ FC แฟนคลับ โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่า เลื่อนหมื่นครับพี่น้องครับ ล้นหลามกันเลยทีเดียวนะฮะ กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับ นี่ล่ะ เล่นเอา FC แฟนคลับ เล่นเอาคอหมอลำครับ ต่างหลั่งไหลครับ เข้าไปชมผลงานการแสดงครับพี่น้องครับ และแล้วกับค่ำคืนนะครับ ของงานบุญผะเหวดทางจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เล่นเอาบุญผะเหวดแตก เล่นเอาสนามแตก เล่นเอาครับ เจ้าภาพครับพี่น้องครับ ถึงกับอึ้งนะครับ ถึงกับลั่นกันไว้อีกครับพี่น้องว่า ปีหน้าครับ ปีหน้าต้องจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์มาอีกแน่นอนนะครับ กับงานบุญผะเหวดปีหน้าครับพี่น้องครับ โอ้โห ต้องปรบมือให้ครับพี่น้องครับ ถึงว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ สิเป็นครับ คณะหมอลำน้องใหม่ ซึ่งก่อกำเนิดเกิดก่อนะครับ ขึ้นมาเป็นฤดูกาลแรกครับพี่น้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์ได้เกิดขึ้นมานะครับ เป็นวงหมอลำน้องใหม่ และก็ใหม่แต่ในชื่อนั่นแหละพี่น้องครับ แต่ว่าด้วยศักยภาพ ด้วยคุณภาพของศิลปินดารานักแสดงนักร้องภายในวงครับพี่น้องครับ หลายๆ คนที่คร่ำหวอดครับ อยู่ในวงการหมอร้องหมอลำครับ ต่างใช้ประสบการณ์ตรงนั้นครับ เอามาพรีเซนต์ เอามาแสดงบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้อย่างแบบ โอ้โห ลงตัวได้อย่างแบบน่าสนใจกันนะครับ ซึ่งการกำเนิดเกิดมาของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับ เนื่องจากครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือซะว่าเป็นวงหนึ่งครับ เป็นวงหลักของวงหมอลำเพลินนะฮะ เนื่องจากสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับ คิวงานการแสดงเนี่ยนะครับ มันบ่มีให้ศรัทธาเจ้าภาพ ผู้ที่ต้องการผู้ที่ว่าจ้าง คือคิวงานมันเต็มครับ เต็มฤดูกาลนี้ เต็มไปอีกฤดูกาลหนึ่ง ฤดูกาลหน้าข้ามไปอีกสองฤดูกาล คิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บอสโจเนี่ยกับผู้บริหารสมองเพชรนะครับ กับเฮียหน่อยนะฮะพี่น้องครับ จึงได้ร่วมมือกัน ถือกำเนิดเกิดก่อขึ้นมาเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับ หลายคนต่างจับตาครับ คอหมอลำต่างจับตาว่าฤดูกาลแรกสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่สิออกหัวหรือออกก้อย แต่แล้วครับ ภาพที่ปรากฏ สิ่งที่ปรากฏครับ ทุกเวทีทุกสนาม สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ เอาอยู่ทุกเวทีทุกสนาม และก็ FC แฟนคลับครับ ต่างเข้าไปให้กำลังใจกันแบบล้นสังกะสี ล้นสนามนะครับ ถึงวิกแตกกันเลยบางสนามครับพี่น้องครับ นี่มองให้เห็นหยังครับพี่น้องครับ มองให้เห็นถึงคุณภาพ ถึงจะเป็นหมอลำน้องใหม่นะครับ ด้วยนะครับวิสัยทัศน์ของผู้บริหารนะครับ อย่างบอสโจกับเฮียหน่อย พี่น้องครับ และก็ใส่ความคิด ใส่รูปแบบนะครับ ให้มันเป็น DNA ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง วงใหญ่วงหนึ่งฮะ นี่หลายคนบอกว่านี่เหรอวงหมอลำขนาดกลาง แต่แล้วครับ ผมว่าเป็นหมอลำวงใหญ่เต็มฤดูกาลเลยล่ะครับพี่น้องครับ ถึงจะเป็นฤดูกาลแรกเนาะ กับค่ำคืนที่ FC แฟนคลับต่างเข้าไปม่วน ต่างเข้าไปสนุกสนานกัน ทางงานบุญผะเหวดทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แม้แต่พี่ๆ ตำรวจรักษาความสงบก็ยังเข้ามาชื่นชมกับผู้จัดการมะเดี่ยวทางหลังเวทีนะครับ หลายคนเว้าให้ฟัง หลายคนเว้าให้ได้ยินว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เล่นดีอีหลี นี่แหละครับ ผมเชื่อแน่นอนเลยว่าอีกหนึ่งวงหมอลำครับพี่น้องครับ ที่จะขยับขึ้นมาติดท็อปๆ เป็นตัวท็อปๆ นะฮะ ซึ่งก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่แหละครับพี่น้องครับ บอกไว้เลยว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพแล้วพี่น้องครับ ว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ บ่แม่นหมอลำวงขนาดกลางพี่น้อง นี่คือหมอลำเวทีมาตรฐาน หมอลำวงใหญ่ครับ น่ากลัวในฤดูกาลต่อมา ด้วยคิวงาน ด้วยศรัทธาผู้ว่าจ้างนะครับ ที่ได้เห็นนะ หลายคนได้มาเบิ่งด้านหน้าเวที เจ้าภาพหลายเจ้าภาพได้มาชมการแสดงครับ โชว์ต่างๆ ชุดต่างๆ ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ ที่ถ่ายทอดออกมา พี่น้องครับ ได้เซ็นสัญญาว่าจ้างกันนะ รวมไปถึงกับงานมื้อคืนที่ผ่านมาทางบุญผะเหวดครับ ทางบึงพลาญชัย ข้างหอโหวดครับพี่น้องครับ โอ้โห นะครับ นี่ล่ะ ปีหน้าก็ต้องมาอีกแน่นอน เพราะหยังครับพี่น้องครับ หลายคนนะฮะ ที่เข้าไปเบิ่งด้านหน้าเวที ต่างคนต่างเว้า ต่างคนต่างว่า ว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับ นี่บ่ หมอลำใหม่ หมอลำปีแรก หลายคนครับ FC แฟนคลับถึงได้บอกว่ามันบ่น่าเชื่อเด้ ว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย ว่าวงเนี่ยนะครับ สิเป็นหมอลำใหม่ เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาปีแรกนะฮะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับแนวความคิดกับการบริหารครับพี่น้องนะ ของบอสโจและก็เฮียหน่อยนี่ล่ะ มองขาดนะครับ ต้องยอมรับวิสัยทัศน์นะครับ ของทั้งสองท่านของผู้บริหารนะฮะ มองขาดถึงความต้องการของเจ้าภาพนะครับ มองขาดถึงการทำโชว์ พี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งฮะ เป็นแบบใด สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ วงสองก็ต้องเป็นแบบเดียวกัน สะเดิดคูณสองคือกันว่าซั่น แม่ นะครับ เห็นภาพแล้วครับพี่น้องครับ ต้องบอกว่าฤดูกาลหน้า หรือว่าฤดูกาลต่อๆ ไปครับ จะเป็นวงหมอลำที่น่ากลัวนะครับพี่น้องครับ สำหรับอีกหลายๆ วงครับพี่น้องครับ คือสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ล่ะพี่น้องเนาะ แสงสีเสียงครับ อลังการบ่ต้องห่วงนะฮะ นี่คือสิ่งนะครับที่เฮ็ดให้สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับ จะเป็นวงหมอลำที่ขยับขึ้นมาสู่แนวหน้าของวงหมอลำภาคอีสานได้เต็มรูปแบบ ถ้าเบิ่งฮะ เพราะว่าในฤดูกาลหน้า แน่นอนเลย ปังกว่านี้อีกนะครับ นี่คือเรื่องราวดีๆ ครับพี่น้องครับ มาบอกกล่าวเว้าจากัน ให้พี่น้องของเฮา FC แฟนคลับได้รู้ได้ยินกันครับพี่น้องครับ พี่น้องคิดเห็นว่าจั่งใด มีความคิดเห็นว่าจั่งใด แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใต้โพสต์ เมนต์ใต้คลิปตรงนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ คุยกันนะครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ